ไดเกียวที่หลายคนคุ้นเคย ตกใจทั้งวงการ นี่หรือชีวิตล่าสุด คนแสดงโฆษณาที่ดังที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องสนใจเอามากๆเลยทีเดียว ที่ถือได้ว่าเป็นโฆษณาในตำนานเลยทีเดียวสำหรับโฆษณาน้ำมันเครื่องไดเกียวกับวลีเด็ด ใช้แล้วเครื่องฟิต สตาร์ทติดง่าย จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า ปัจจุบันผู้ที่แสดงในโฆษณาน้ำมันเครื่องไดเกียว อยู่ที่ไหนและทำงานอะไร พวกเขาคือไอดอลของโฆษณาทีวีเมืองไทย ที่มีผู้สงสัยมาตั้งคำถาม ก็มีเพื่อนๆของนักแสดงในโฆษณามาให้คำตอบกันจำนวนไม่น้อย โดยสาวเสื้อขาวที่เป็นคนถามหนุ่มต้นว่ารถเป็นอะไร ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาว เก๋ชลดา ส่วนหนุ่มต้นที่รถเสีย ปัจจุบันมีครอบครัวแล้ว มีลูกชายและลูกสาวอย่างละคน ขณะที่สาวเสื้อเหลืองในโฆษณา รับราชการอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทย ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นโฆษณาที่หลายๆคน คงไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอน